ครับสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้มีเป็นพระกุนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับหลากหลายกุนะครับเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาชมองค์แรกเลยแล้วกันนะครับเป็นพระกุสนิมแดงกุศรีสวัสดิ์เมืองกาญนะครับสนิมแดงสวยๆเลยครับไข่หนาๆดูง่ายๆนะครับองค์นี้ดูง่ายสวยงามนะครับดูง่ายสวยงามนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับองค์นี้นะฮะเอา 12,000 บาทนะครับผมเปิดไว้ 12,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่1นะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ พระกุนะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่2รายการต่อไปเป็นพระอู่ทองท้องช้างนะครับอันนี้เป็นอู่ทองท้องช้างนะครับ ชินเงินนะครับเนื้อแห้งๆนะครับชินเงินเนื้อแห้งๆเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกพระอู่ทองท้องช้างนะครับอันนี้เอาองค์ละ 1,500 บาทนะครับนี่ครับ 1,500 บาทนะครับนี่องค์ที่1นะครับองค์ที่1นะครับ อันนี้องค์ที่2ครับอู่ทองท้องช้างนะครับองค์นี้สวยมีหน้ามีตานะครับคราบกุเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะคราบกุเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับนี่ครับด้านหลังเป็นลายผ้าแบบนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นลายผ้าแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม 1,500 บาทครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับ มีหลายองค์อยู่นะครับนี่ฮะองค์ที่3สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เอา 1,500 บาทเหมือนกันนะครับพระสวยเดิมนะครับพระสวยเดิมนะครับ อันนี้องค์ที่4ครับอู่ทองท้องช้างนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์กลางนะครับเป็นพิมพ์กลางเป็นพระเนื้อชินเงินนะครับเนื้อจะออกแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อแห้งๆนะฮะ เนื้อแห้งๆนะครับนี่ครับผม อันนี้องค์ที่4นะครับผมเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ รู้สึกจะมี 5-6 องค์นะครับอันนี้องค์ที่5นะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับ สวยทุกองค์เลยนะครับอันนี้องค์ที่6ทองท้องช้างนะครับ นี่องค์ที่6นะครับ พระกูชุดนี้สวยดูง่ายนะครับสวยดูง่ายนะครับเอา 1,500 บาทครับองค์นี้นะครับ 1,500 บาทนะครับ มี5องค์นะครับทองท้องช้างมี5องค์นะ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผม ซุ้มนครโกษาลพบุรีนะครับซุ้มนครโกษาลพบุรีเป็นชินเงินนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับซุ้มนครโกษาลพบุรีเอา 1,000 บาทแล้วกันนะครับองค์นี้ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผม ชินราชซุ้มเรือนแก้วนะครับองค์นี้เป็นชินราชซุ้มเรือนแก้วนะครับคือพระนี่เป็นพระกุชุดเก็บสะสม เดิมๆเลยนะครับแบบว่าไม่ค่อยผ่านการใช้นะครับ ภูเขาพนมเพลิงนะครับอันนี้ภูเขาพนมเพลิงนะครับเอา 2,000 บาทนะครับอันนี้ 2,000 บาทนะครับภูเขาพนมเพลิงอันนี้องค์ที่1นะครับอันนี้องค์ที่2ครับผมองค์ที่2นะครับชินราชซุ้มเรือนแก้วนะครับภูเขาพนมเพลิงสุโขทัยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม 2,000 บาทครับ 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับอันนี้องค์ที่3ซุ้มเรือนแก้วจะมี3องค์นะครับพระกูสวยเดิมเลยนะครับ 2,000 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็น เอานี้แล้วกันนะครับ พระปทุมมาศนะครับ พระปทุมมาศกุเขาพนมเพลิงเหมือนกันนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อชินเงินนะครับสวยเดิมเลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ พระปทุมมาศนะครับอันนี้เอา 1,000 แล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะครับผมองค์ที่1นะครับ 1,000 บาท ต่อไปองค์ที่2ครับผมพระปทุมมาศองค์ที่2นี่สวยมีหน้ามีตานะครับ องค์นี้สวยมีหน้ามีตานะครับนี่ฮะคราบกุเดิมๆเลยนะครับคราบกุเดิมๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่3นะครับนี่องค์ที่3องค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่3อันนี้องค์ที่3นะครับพระกูสวยเดิมนะครับเอา 1,000 บาทนะครับ องค์ที่3ปทุมมาศมี3มี4องค์นะครับนี่ฮะมี4องค์นี่องค์ที่4นะครับ องค์นี้หล่อไม่เต็มนะครับองค์ที่4นะครับผม เอา 1,000 บาทแล้วกันนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพระสุพรรณยอดโถนะครับนี่ฮะพระสุพรรณยอดโถนะครับพระสวยเดิมเลยนะครับพระสวยเดิมเลยนะครับอันนี้เอา 2,000 นะครับสุพรรณยอดโถครับผม 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นนาคปกลพบุรีพิมพ์เล็กนะครับ นาคปกลพบุรีพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้ก็ระเบิดเนื้อระเบิดแห้งเลยนะครับ เนื้อระเบิดแห้งสวยเลยนะครับองค์นี้พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กนะครับเอา700แล้วกันนะครับองค์นี้700 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นนาคปกอีกองค์หนึ่งนี่ฮะอันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับพระสวยดูง่ายทั้งนั้นเลยนะครับพระสวยดูง่ายทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะ อันนี้นาคปกพิมพ์เล็กนะครับนาคปกมีหลายองค์อยู่นะครับ เอาองค์ละ700นะครับพิมพ์เล็กนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ064756169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นพระพิมพ์ท่ามะปางนะครับนี่ครับ พระท่ามะปางนะครับนี่ฮะ เป็นพิมพ์ท่ามะปางนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทแล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะครับผม อันนี้เป็นชุดพระกุทั้งนั้นเลยอันนี้องค์ที่2นะครับท่ามะปาง นะพระกุแห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆนะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระร่วงนั่งนะครับองค์นี้สินสวยนะครับ องค์นี้สินสวยนะครับมีหน้ามีตานะครับ พระร่วงนั่งองค์นี้สินสวยเอา องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระร่วงนั่งเขากว้างนะครับองค์นี้สุโขทัยนะครับพระร่วงนั่งเขากว้างสุโขทัยนะครับ องค์นี้เอา700 บาทนะครับแคปหน้าจอมาได้นะครับพี่ๆแคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับเป็นเชตุพลหน้าโหนกนะครับพิมพ์เล็กเชตุพลหน้าโหนกนะฮะพระลอยระเบิด พระลอยระเบิดแห้งเก่าเลยนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับผมพระลอยระเบิดแห้งเก่า นะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับผมเชตุพลหน้าโหนกนะครับ 1,000 บาทครับ ต่อไปนะครับเป็นซุ้มนครโกษาลพบุรีนะครับองค์นี้ก็เป็นชินเงินนะครับ พิมพ์นี้ก็มีอยู่ 4-5 องค์นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2ครับผม องค์ที่2นะครับเอา 1,000 นะครับ 1,000 บาท ต่อไปองค์ที่3นี่ฮะองค์ที่3นี่สวยนะครับอันนี้องค์ที่3นะพระสวยดูง่ายนะครับเนื้อชินนะฮะ นี่องค์ที่3นะครับผมเอา 1,000 บาทนะครับองค์นี้ 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่4ครับ นี่องค์ที่4ครับ เป็นลพบุรีนะครับผม 1,000 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นนี่ครับหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับองค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยเป็นพระบรรจุกุนะครับบรรจุกุนะครับ อันนี้องค์700นะครับหลวงปู่ศุขอันนี้องค์ที่1ครับผม700 บาทนะครับอันนี้องค์ที่2นี่ฮะ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับชินตะกั่วนะครับนี่ เป็นบรรจุกุจนแบบไข่ขึ้นเลยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับส่องดูจะเห็นไข่คราบไข่ขาวๆนะครับ สวยเดิมเลยไม่ผ่านการใช้องค์ที่2นะครับ700นะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับหลวงปู่ศุขนะครับนี่องค์ที่3ครับ700 บาท ต่อไปองค์ที่4ครับ อันนี้องค์ที่4นะครับผม องค์นี้ก็เอา700นะครับหลวงปู่ศุขนะครับสวยนะครับ ห้อยคอได้เลยนะครับ นี่ครับผมดูนะฮะ พิมพ์ประภามณฑลนะครับคาบไข่ขึ้นหนาๆแบบนี้เลยนะครับ คาบไข่ขึ้นหนาๆเลยนะครับเนี่ย700 บาทนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับหลวงปู่ศุข ต่อไปองค์ที่5นี่องค์ที่5นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะ นี่ครับผม ขึ้นไข่ ขึ้นสภาพไข่หนาๆแบบนี้เลยนะครับดูง่ายนะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับผม700นะครับ ต่อไปองค์ที่6ครับ องค์นี้สวยดูง่ายเลยนะครับนี่องค์ที่6สวยดูง่ายนะครับ นี่ครับผมอันนี้องค์ที่6นะครับ700นะครับหลวงปู่ศุขนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็น นี่ครับผมพระชินสีนะครับกุวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับพระชินสี อันนี้เอา 2,000 นะครับนี่ฮะแตกกุเมื่อ ปีเท่าไหร่จำไม่ได้นะฮะมี2องค์นะครับพิมพ์ กุวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับ ใช้แทนชินราชใบเสมาได้เลยนะครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับคาบกุเดิมๆนะครับคาบกุเดิมๆนะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับเอา 2,000 บาทนะครับเอา 2,000 บาทนะครับเปิดด้วย 2,000 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นจอบ ใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้องค์นี้เก่ากึกเลยนะครับองค์นี้เก่ากึกเลย นะครับสภาพใช้นะครับดูง่ายๆแบบนี้เลยนะครับคาบ อะไรไม่รู้อีเหละเคอะขะไปหมดนะครับ อยู่ในเลี่ยมนาคนะครับเดิมทีเป็นเลี่ยมนาคเก่า นะผมแกะหน้าขายไปแล้วนะครับ องค์นี้เอา 5,000 นะครับ 5,000 บาทนะครับจอบใหญ่นะครับ 5,000 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับนี่ครับเป็นพระเปิดโลกซุ้มเรือนแก้วนะครับเปิดโลกซุ้มเรือนแก้วนะครับเป็นสนิมแดงนะครับองค์นี้เอา 1,500 บาทแล้วกันนะครับ 1,500 บาทนะครับ ขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มานะครับอันนี้เชตุพลหน้าโหนกอีกองค์หนึ่งนะครับพิมพ์กลางนะครับองค์ที่2อันนี้เอา 1,000 แล้วกันนะครับองค์นี้นะครับแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับอันนี้ก็สุโขทัยนะครับเชตุพลนะครับ นะครับผมเอา 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกไอ้ กุอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะครับลพบุรีนะครับ อันนี้เอาองค์ละ 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับองค์นี้ 1,000 บาทนะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 พิมพ์นี้จะมี2องค์นะครับพิมพ์นี้มี2องค์นะครับผม 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผม ภูเขาพนมเพลิงนะครับพระร่วงประธานพรนะครับนะเนื้อชินเงินนะครับ เนื้อชินเงินนะครับเอา 2,000 นะครับองค์นี้เปิดไว้ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับมีอยู่2องค์นะครับ เป็นพิมพ์พระร่วงประธานพรนะครับนี่ฮะ คราบกรุเดิมๆนะครับชินเงินนะครับ บางองค์ก็เนื้อย่นแห้งนะครับเนื้อย่นแห้งพายเงินขึ้นทั้งองค์นะครับนี่พายเงินขึ้นทั้งองค์เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกอันนี้พิมพ์ไม่แน่ใจนะครับอันนี้เอา500แล้วกันนะครับ500นะครับบางองค์ก็ไม่รู้นะครับ ต่อไปพระร่วงนั่งสุโขทัยนะครับองค์นี้ก็เอา500 บาทครับ500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นนาคปกลพบุรีครับ นาคปกก็700นะครับองค์นี้นะครับ700นะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์ท่ามะปางนะครับท่ามะปางองค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยนะครับองค์นี้เอา 1,500 แล้วกันนะครับสวยนะครับ 1,500 บาท นะมีอยู่ 4-5 องค์นะครับอันนี้หย่อนสวยหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทพิมพ์ท่ามะปางนะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทครับ ต่อไปนะครับเป็นพระตีกายลพบุรีนะครับสนิมแดงพระสามตีกายลพบุรีนะฮะ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้เอา 1,500 แล้วกันนะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท มี2องค์นะครับอันนี้เนื้อระเบิดเลยนะครับ อันนี้เนื้อระเบิดเลยนะครับองค์นี้เอา 1,500 บาทครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระ ลพบุรีหรือสุโขทัยไม่แน่ใจนะครับพิมพ์นี้เอา 1,000 นะครับ 1,000 บาทครับ 1,000 บาท องค์ที่1อันนี้องค์ที่2ครับน่าจะคู่เดียวกันนะครับศิลปะเดียวกันนะครับนี่ฮะอันนี้องค์ที่2นะครับผม 1,000 บาท ต่อไปองค์ที่3จะมีพิมพ์นี้นะฮะองค์ที่3นะครับ 1,000 บาทนะครับพิมพ์นี้นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็น อันนี้แล้วกันนะฮะหูยานสนิมแดงครับผมหูยานสนิมแดงนะครับ เป็นเนื้อชินเนื้อสนิมแดงนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ หย่อนสวยหน่อยนะครับหย่อนสวยหน่อยนะครับ เอา 1,500 แล้วกันนะครับองค์นี้ 1,500 บาทครับ 1,500 บาท หูยานชินเงินครับผมองค์นี้ก็พอสวยครับองค์นี้พอสวยเอา 1,500 บาท นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปรายการต่อไปเป็นพระร่วงนะครับกุประธานพรสวรรคโลกสุโขทัยนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับองค์นี้เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับ มี2องค์นะครับนี่มี2องค์นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเชตุพนบัว2ชั้นนะครับ กุเชตุพนบัว2ชั้นนะครับสุโขทัยนะฮะ อันนี้เอา1,100นะครับ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทเชตุพนนะครับ มี2องค์นะครับมี2องค์นะครับเชตุพน นี่ครับผมอันนี้องค์ที่2นะครับ นี่องค์ที่2ครับผม 1,000 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระลีลากำแพงขาวนะครับ พระลีลากำแพงขาวนะครับเนื้อสวยแห้งดูง่ายเลยนะครับ เนื้อสวยแห้งดูง่ายนะครับเอา 1,000 บาทนะครับลีลากำแพงขาว ลีลากำแพงขาวมี2องค์นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับเอา 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับอันนี้เป็นนาคปกลพบุรีนะครับองค์นี้ขอ 1,000 แล้วกันนะครับ แคปหน้าจอแอดมานะครับแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับต่อไปมาดูพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จชุดนี้สวยๆนะครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับส่องดูเห็นมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะฮะเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับเอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับผม 2,000 ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับอันนี้องค์ที่2นะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมดูเนื้อนะครับเนื้อแก่น้ำมันนะครับส่องดูเห็นเม็ดมวลสารหนึกนุ่มนวลตาเลยนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผมองค์ที่2นะครับ 2,000 บาทนะครับผมEP นี้มีสมเด็จอยู่4องค์นะครับนี่องค์ที่3ครับ เนื้อจะออกโซนเดียวกันเลยนะครับเนื้อออกโซนเดียวกันนะครับเนื้อแก่น้ำมันหนึกนุ่มนะครับ นี่องค์ที่3นะครับผม 2,000 บาทครับต่อไปองค์ที่4นะครับนี่องค์ที่4นี่องค์ที่4นะครับนี่ฮะ นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหน้าปก นะครับพิมพ์เล็กนะครับอันนี้หน้าปกพิมพ์เล็กนะครับ500 บาทนะครับ แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับผมอันนี้องค์นี้ก็เอา500แล้วกันนะครับ นะครับผม0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมขอบคุณครับ